ชาดกชาติที่สี่ร้อยเจ็ดสิบ กุลุธรรมชาดก พระราชากุลุธรรม ศิลปินมลีจันทร์แสนวิไลเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศีลเป็นของยอดเยี่ยมทำให้โลกร่มเย็น พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ประพฤติธรรม อยู่เป็นสุข ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละนอ ละเมืองเอ๋ยเมืองพระราชากรรมคือแผ่นดินกุลุธรรมอยู่ทางกำเมืองเพิ่น เมืองนี้อยู่ไกลเกินเมืองกะลิงกะลาดเจ้าเอ๋ยนครเขา นั่นแห่งพามมีน้ำนี้แม่นแต่ดนหนอเมืองคน เอ๋ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ยโอ้ยหนอ แล้วมาสิได้ก้าวเรื่องเมืองกุลุนครธรรมคนละเมืองถือศีลบ่มินของพอดีคนในเมืองนครนี้มีถือศีลจนโลกซาถือศีลหาเป็นอย่างหน่อยนครนี้นั่นซาลือมีเมืองหนึ่งอีกซาอือกะลิงกะลาดน้ำเดิมปุละเมืองนครคำนั่นซื้อภาษาใส ฝนบ่ห้วยมาหำให้หลายปีมาน้ำขาดห่าง ให้บ่หนานาบ่สร้างฝนแรงตั้งแต่นั้นพระราชานอทานแต่งอำมาตย์ไปขอซื้อว่าโตหน้าเคน เผือกไพ่สารสร้างเป็นโตมงคลยิ่งไปเมืองใดบ้านเมืองซืนความเจริญแล่นขึ้นนครนั้นดอกแน่นอนเมืองกะลิงกะลาดฮ้อนพากันยางดอกมาขอส่วนพญาสิทำลอ สิ่งใดประชุมแล้วย่ามเขามาขอสร้างนครเฮาให้เบาต่อถือศีลอยู่ห้าข้อจำไว้คู่สุคนนี่ล่ะคือเบื้องต้นนิทานเรามาเสนอเขามาขอหน้าเคนดอกดุงเอาไปได้ฝนบ่ลิ้นน้ำย่อยลงนครคือเก่าพระราชากะจังเบาให้เฮามันนั่นต่อศีลคือหมู่คนทั้งสิ้นบ่ว่าแต่คนใดนิทานธรรมคำสอนเพิ่นว่ามาแนวนี้ศีลนั้นเป็นของเยี่ยมทำโลกาให้เย็นซุ่ม ว่าธรรมจารีสุขขังสติให้จื้อไว้ นิทานนี้ว่าบ่ยาวข่าวพรทอนโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยโอ้ยนอ
พุทธศาสนาสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ประพฤติธรรม อยู่เป็นสุข